สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน มาเราเดินทางมาถึงราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีมีนในวันนี้ เรื่องราวความรักของคุณค่ะ ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคม ทีนี้เรา จะขออนุญาตบอกนิดนึงค่ะว่าช่องของเราจะนับวันที่เกิดค่ะตามโหราศาสตร์ไทยค่ะสำหรับชาวราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ 15 มีนาคมค่ะถึง 13 เมษายนสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วสะดวกหรือมีความรู้สึกคลิกกับโหราศาสตร์ตะวันตกมากกว่าก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงระยะนี้ไม่ว่าจะชาวสองราศีมีนเองก็ดีหรือชาวราศีมีนเองก็ดีมารับฟังไปพร้อมๆกันค่ะว่า energy ของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร ราศีมีนคะขออนุญาตเปิดดวงชะตาของทุกท่านนิดนึงนะคะต้องบอกกันว่าเป็นดวงภาพรวมนะ ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสไม่ดราม่ากันนะคะเพราะว่าเป็นดวงภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูแบบเป็นการส่วนตัวเลยก็สามารถแอดไลน์ ID มาหากันได้ที่ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างนะคะ โอ้โหรู้สึกว่าช่วงนี้ลันลาปาจิงโกะเนาะ โอเค ช่วงระยะนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนที่แอบเห็นความ energy ของคนที่มีความสุข เป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่ทำดีแล้วได้ดี เป็นคนที่ขมักเขม้น นะตั้งอกตั้งใจ มี passion ในการใช้ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของ การเอาความสุขให้ตัวเอง สร้างความสุขให้ตัวเอง นะ support ตัวเอง แล้วก็ช่วงระยะเนี้ยเหมือนเป็นช่วงที่ตัวเองโชคดีมากๆเลย ตัวเองมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ยโชคดีมากๆเลยเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีเจอคน support เจอกัลยาณมิตรเจออะไรดีๆในชีวิตค่อนข้างเยอะนะพยายามมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่บวกคุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองในช่วงระยะนี้ค่ะ เหมือนเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของบุญกรรมนำแต่งบาปบุญคุณโทษคิดดีแล้วได้ดีทำดีแล้วได้ดีอะไรประมาณนี้เลยนะแอบเป็นแบบ แอบปรงแอบปล่อยแอบวางนิดนึงเนาะช่วงนี้เนาะชาวราศีมีนทีนี้เรามาดูกันนิดนึงดีกว่าเรื่องราวของความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะชาวราศีมีน ราศีมีนเราต้องขออนุญาตบอกทุกๆท่านนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นชาวสองราศีมีนก็ดีหรือชาวราศีมีนเองก็ดีนะคะเราจะแบ่งเรื่องราวของความรักของคุณเป็น3 part ค่ะ part แรกจะเป็น part ของคนโสด part ที่2จะเป็น part ของคน คุยหรือสถานะไม่ชัดเจนแล้ว part สุดท้ายก็คือ part ของคนมีคู่นะเราจะขออนุญาตเริ่มต้นกันที่ part แรกคือ part ของคนโสดค่ะคนโสดช่วงระยะนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คนโสดค่ะ คนโสด คนโสด ชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายนจ้า คนโสดความสัมพันธ์ในช่วงระยะนี้ หรือสิ่งที่คุณเจอในช่วงระยะนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ โอ้โห กำลังมองหาคนที่เป็นภาพอนาคตเหรอ กำลังมองหาคนที่เป็นภาพอนาคตนะ แล้วก็ โอ้ อุ้ยไพ่สวยจังเลยอะ ราศีมีนไพ่คุณสวยมากเลยคนโสด สวยจริงๆ ยอมรับเลย คุณ ทบทวน กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณมาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ เหมือนชีวิตคุณวุ่นวายเนาะ ก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกว่า โอ้ เหมือนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตมันวุ่นวายเนาะ มันมีแต่เรื่องที่วุ่นวาย มันทำให้เราพลาดโอกาสที่ดีๆกับคนที่ดีๆไปก็เยอะเนาะ แต่ในช่วง กรกฎาคมนี้ตัวคุณเองรู้สึกเหมือนแบบเริ่ม balance ชีวิตตัวเองและเริ่ม balance และเรื่องงานก็อยากให้เข้ามาให้มันพอดีพอดีเรื่องความรักเรื่องคู่ครองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้เข้ามาแบบ balance กันใครเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะเปิดใจนะชาวราศีมีนเปิดใจแล้วนะใครที่กำลังดิวกับชาวราศีมีนอยู่นะดูไว้นะว่าชาวราศีมีนเขา open mind กับทุกๆคนแล้วค่ะนะถามว่ามีสเปคไหมราศีมีนบอกไม่มีสเปคนะจ๊ะราศีมีนไม่มีสเปคนะจ๊ะแต่ขอเป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็พออยู่ด้วยแล้วเป็นตัวของตัวเองอยู่ด้วยแล้ว รู้สึกว่าสามารถให้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยให้ได้ก็โอเคแล้วเช่นเวลาขอแค่เป็นคนที่มีเวลาให้กันก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก่อนหน้านี้อาจจะเจอคนที่ไม่มีเวลานั่งเหงา นะนั่งเหงาเปล่าเปลี่ยวใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลย รู้สึก ถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วเหมือนไม่มีก็ไม่ต้องมีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี้ยนะแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบว่ามันก็เหงาเนาะถ้าเข้ามาก็ดีเหมือนกันอะไรนะอะไรประมาณนี้เลยอันนี้จะเป็นลักษณะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณในช่วงลักษณะในช่วง ปักนี้ จะบอกว่าในช่วงลัคนานี้ <laughs> นะลิ้นพันกันไปหมดแล้วตอนนี้หิวข้าวมากๆเลยนะ ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเหมือนมีคนที่เกิดในราศีดังกล่าวนี้เข้ามาหาคุณนะเพราะฉะนั้นให้คุณค่อยๆศึกษากันดูให้ดีๆค่ะเช่นคนที่เกิดในราศีธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะเมษสิงห์ธนูแล้วก็โบเห็น energy ของคนราศีกันด้วยนะคนที่เกิดราศีกันค่ะมิถุน มีมิถุนด้วยนะมีมิถุนแล้วก็มีกันแบบหนักๆเลยอ่ะเหมือนมีคุณกำลังดิวกับกันน่ะกันพฤษภมังกรนะประมาณนี้เลยทีเนี้ยด้วยสิ่งที่มันเป็นตัวคุณนะคะโบเชื่อว่าคุณดึงดูดพลังงานด้านดีคุณกำลังเจอคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องสละโสดนะแต่สละได้ก็ดี <laughs> เพราะไพ่เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองขึ้นน่ะเห็นไหม มาถึงขั้นนี้แล้วคุณ จะได้ตกล่องป่องชิ้นกับใครเอ่ย รักเอ่ยเตยหอมกับใครเอ่ยแอบมาลุ้นนะแอบลุ้นนะก็ขอให้สมหวังแล้วกันค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะไปกันต่อค่ะชาวราศีมีนใดๆแล้วถ้าอยากรู้ว่าใครคือคู่คุณจริงๆอ่ะ หรืออยากรู้ว่าเอ้ยคนที่เข้ามาคนเนี้ยใช่หรือเปล่าหรือคนนั้นคนนู้นคนนี้ คนนั้นใช่หรือเปล่าอะไรลองทักเข้ามาหากันได้ลองมาคุยกันมาปรึกษากันได้นะคะแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะทีนี้เราไปกันต่อที่ part ของคนคุยค่ะหรือสถานะไม่ชัดเจนนะมาดูกันนิดนึงว่าช่วงระยะนี้นะคะคนคุยใหม่ชัดเจนของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรกันบ้างคะราศีมีน คนคุยของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างหรือคุณเป็นโอ้ไพ่ใบแรกขึ้นเดท เพิ่งเลิกกันเหรอเลิกตัดจบหรือตัดสินใจอะไรบางอย่าง เหมือนคุณ move on ไปแล้วเนาะ แล้วทำไมมันมี10ถ้วยล่ะ <laughs> move on ทั้งที่ยังรักอะสิแล้วมันก็เลยเจ็บอะสิขัดแย้งกับความรู้สึกของตัวเอง อุ้ยไพ่หล่นเราจะไม่เก็บขึ้นมาขออนุญาตไม่เก็บนะเพราะว่ามีไพ่หล่นกล่อง แล้วเขาก็วางแผนในความสัมพันธ์หนักมากเลยนะ เขารู้สึกแย่มากๆเลยนะที่คุณทำกับเขาอย่างเงี้ย ตายแล้ว งงแงหรองงแงหรอ อ๋อสายเปย์เหรออ่ะมากันค่ะคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะสถานะไม่ชัดเจนของชาวราศีมีนนะช่วงนี้ต้องบอกก่อนเหมือนตัวคุณน่ะ คิดที่จะ move on กับคนคนนี้เพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกคุณสามารถเลือกใครก็ได้เข้ามาในชีวิตไม่จำเป็นที่จะต้อง เอาคนที่ทำให้คุณ ไม่สบายใจเข้ามาในชีวิต หรือ ไม่คุณก็เขาอ่ะอาจจะมีครอบครัวแล้ว นะ หรือไม่คุณก็เขาอาจจะมีลูกแล้ว แล้วไม่บอก มันเลยทำให้เกิด การ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันขัดใจกันตัวคุณเลยก็เลือกที่จะตัดจบ อยากตัดจบอยากหยุดกับสถานะนี้ไว้แต่ทำไม่ได้เพราะว่าคุณแบบมีความรู้สึกให้กับเขาเยอะมากๆเลยค่ะซึ่งคนที่คุณดีลอยู่ด้วยอาจจะอยู่ในราศีมิถุนตุลกุมนะมีนกรกฎพิจิกค่ะแล้วก็มี energy ของราศีเมษรวมทั้งคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะคะอันนี้คือสัมผัสได้ประมาณนี้ ทีเนี้ยตัวเขาล่ะจะมี action ยังไงเท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะหน้าไพ่กำลังอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของตัวเขาโดยที่เขากำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ เขาไม่อยากจบความสัมพันธ์กับคุณนะเขาเห็น action ของคุณแล้วเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นเหมือนเริ่มต้นใหม่ในการศึกษาคุณอีกครั้งเหมือนเริ่มเหมือนกลับไป เหมือนกลับไปเป็นโหมดเดิมที่เราเคยคุยกันนะคะ แล้วก็เปย์คุณ <laughs> พยายามเปย์คุณ คุณชอบอะไรก็พยายามให้คุณอะไรอย่างเงี้ย พยายามหามาให้ อยากได้อะไรก็พยายามหามาให้ สิ่งที่ทำให้คุณสามารถกลับมาได้ เขาก็จะยื้อคุณไว้อะไรอย่างเงี้ย พยายามหาสิ่งที่คุณชอบมาล่ออกล่อใจคุณล่อตาล่อใจคุณ แล้วสุดท้ายเดี๋ยวคุณก็ได้กลับโบมองว่าเหมือนคุณกลับมาหาเขาอะแต่สุดท้ายแล้วการกลับมาในครั้งเนี้ย คุณแฮปปี้ไหมโบก็มองว่าคุณทำใจได้นะ คุณทำใจได้ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าฉันเป็น the emperor ค่ะ ฉันมี choice ฉันมีสิทธิ์เลือกนะ ก็ไม่แปลกที่ฉันกลับเข้ามา แล้วคุณยื่นข้อเสนอให้ฉัน ฉันก็ต้องรับมันไว้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างนี้นะ ทีเนี้ยด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นกับหน้าไพ่อะ แวบแรกโบคิดถึงอะไรรู้ไหม คิดถึงเรื่องราวของความรักที่มันมีอุปสรรค แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนจะได้ กลับมาเป็นคู่กันนะแต่ว่าก็ต้องรอดูใน part ต่อๆไปเนาะ ในเดือนต่อๆไปว่าจะเป็นยังไง แต่ว่ามันได้กลิ่นอายของคนที่มันรักกันนะคะ มันมีความรู้สึกที่ดีๆกับความสัมพันธ์ ซึ่งมันตัดกันไม่ได้อะไรประมาณนี้ สุดท้ายแล้ว เรื่องของคุณกับเขามันก็เหมือนไม่ได้เป็นอดีตนะคะ มันก็ยังเป็นปัจจุบันอยู่ เหมือนคุณอยากจะตัด เฮ้ย ไม่ได้ตัดหรอก เนี่ยประมาณนี้เลยนะ สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ก็เหมาะกับเพลงนี้เนาะ ตัวเขาเองอะ เหมือนเป็นคนที่ โบมองว่าเขากำลังวางแผนในความสัมพันธ์อยู่ เขาไม่อยากทิ้งคุณไปอะ แล้วเขากำลังจะเปย์คุณ ถ้าคุณเล่นตัวได้ คุณเล่นตัวได้เลยนะ โอเคนะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่า เดี๋ยวคนส่องราศีมีนเข้ามาดูบอกว่า อุ๊ย คุณโบบอกว่าให้เล่นตัว เดี๋ยวเขารู้เกมเรา เดี๋ยวเขารู้นะ เดี๋ยวเขารู้ เพราะฉะนั้นพูดน้อยๆก่อน พูดน้อยๆ ใครอยากดูเป็นการส่วนตัวแอดไลน์มา แค่นั้นเลย โอเคนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ไปในโหมดของคนที่มีคู่กันนิดนึงนะคะ คนที่มีคู่ชาวราศีมีน นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าดวงชะตาที่เราเปิดหน้าไพ่กันเนี่ยเป็นดวงของภาพรวมเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ได้แล้วคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะคะว่าใช่ในสิ่งที่เป็นคุณณตอนนี้ไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นพลังงานด้านดีก็น้อมรับไป อะไรที่เป็นพลังงานที่ฟังแล้วมีความสุขก็รับไปนะคะ อะไรที่ไม่มีความสุขก็ทิ้งไว้ ที่นี่ โอเคนะ ก็ ดึงดูดเอาแต่สิ่งที่ดีๆแล้วกันเนาะ ไปกันที่คนที่มีคู่ค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง คนมีคู่ อุ๊ย ทำไมขึ้นไพ่5เหรียญล่ะ อ๋อ ทำไมอ่ะ ทำไมหรอ ขอคำตอบให้มันชัดกว่านี้ได้ไหมอ่ะ เหมือนมีเกณฑ์จะได้เดินทางคุณงุ่นง่านอยู่กับเรื่องของการเดินทางอ่ะ รายจ่ายคุณไปโฟกัสที่เรื่องของการเดินทางหมดเลยเนาะ สำหรับคนมีคู่เนาะ เพลงนี้เข้ามาในหัวเลยอ่ะ อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวัน ไม่อยากจะร้องเยอะ เดี๋ยวโดน <laughs> นะ เดี๋ยวโดน อ่ะ ทีเนี้ย มันเป็นโมเมนต์ของคนที่ เหมือนรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ โบมองว่าคุณกับคนรักอยู่ไกลกันหรอ มันเป็นรักระยะไกลหรอคะ มันต้องเดินทางไปหากันหรอคะ หรือตัวคุณเองอาจจะได้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปหาคนรักก็ได้นะ มันอาจจะเป็นในโมเมนต์นี้ เพราะฉะนั้นขออนุญาตขยายความนิดนึงนะคะ โหมดของคนรักคู่รักอะค่ะ จะเป็นคนที่ คบกันแล้ว ตกลงปรงใจว่าเป็นแฟนกันแล้ว แล้วตกลงที่คบกันแล้วนะคะ ไม่ต่ำกว่า 6 เดือน หรือ 6 เดือนขึ้นไปเนาะ อันนี้ถึงอยู่ในสถานะของคู่รักคู่ครองนะคะ ทีเนี้ยคู่รักบางคู่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน การเงินนะคะ แล้วก็การ ความรู้สึกที่ต้องการ มีใครคนใดคนหนึ่งต้องการเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกมากกว่าอีกคนหนึ่ง มันเลยทำให้เรื่องราวบางเรื่องมันขัดแย้งกันนะคะ เหมือนไม่คุณก็เขาอยากได้ความสำคัญในชีวิตกลับคืนมา โดยที่ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องเงินได้ไหมอะไรประมาณนี้ เหมือนกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วย หรืออาจจะกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วย มีใครคนใดคนหนึ่งแบบโฟกัสเป็นเรื่องของการเงินมากกว่าความรู้สึกของอีกคนนึงอะค่ะ มันก็เลยเหมือนเกิดการขัดแย้งกันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ทีเนี้ยมันมี passion ของคนที่ มันมี passion หนึ่งของคนที่ ตั้งใจที่จะเดินทาง ตั้งใจที่จะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเหมือนคนที่มีโหมดของคนที่เป็นคนรักทางไกลด้วยนะคะ อาจจะเดินทางไป เจอกัน นัดเจอกัน อยากเจอกัน เป็นความรักแบบทางไกลอะไรอย่างเงี้ย มีความคิดถึงกัน มีความต้องการกัน แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะได้สมหวังซึ่งกันและกันนะคะ โบมองว่ามันเป็นความรักที่ต้องอาศัยความอดทนค่ะ สำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้นะ อย่างที่บอกอะค่ะ ความรักที่ต้องอาศัยความอดทน อดทนทั้งเรื่องการเงิน อดทนทั้งเรื่องความรู้สึก อดทนทั้งเรื่องระยะทาง หรือบางคนเนี่ยที่อยู่ด้วยกันนะ บางคนนะ บางคู่บางคนที่อยู่ด้วยกัน อาจจะเจอในลักษณะของโหมดที่คนรักต้องเดินโหมดของคนรักที่จะต้องเดินทางบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเกิดความคิดถึงเกิดความ อยากเจอเกิดความโหยหาซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือโหมดของคู่รักคู่ครองชาวราศีมีนค่ะทีนี้เรามาดูกันเพิ่มเติมดีกว่าว่าชาวราศีมีนเนี่ยกำลังดีลอยู่กับใครบ้างนะคะสำหรับคนมีคู่นะคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรค่ะ เมษสิงห์ธนูมีความเป็นราศีกุมแล้วก็ราศีกรกฎด้วยนะคะจากหน้าไพ่แล้วเขาก็อาจจะเกิดวันจันทร์ด้วยเนาะทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ องค์พ่อพระพิฆเนศอยากบอกอะไรลูกหลานเนาะมาดูบทสรุปของคุณกันดีกว่าว่าองค์พ่อพระพิฆเนศท่านอยากบอกอะไรอยากสื่อสารอะไรกับคุณชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนช่วงนี้องค์พ่ออยากบอกอะไรอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณไหมเอ่ย โอเค โอเค โอ้ยตายแล้ว เชื่อในความรัก เชื่อเรื่องความรักเนาะให้เชื่อในศรัทธาของความรักนะคะว่า รักดีๆมันต้องอยู่กับคุณสิ่งที่ดีๆมันคู่ควรกับคุณอะไรก็ตามสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จก็ต่อเมื่อคุณดึงดูดสิ่งนั้นๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากได้ความสำเร็จความสุขความอิ่มเอมใจให้คุณจินตนาการถึงภาพเหล่านั้นและเดี๋ยวมันจะมาถึงคุณเองค่ะหรือเรียกง่ายๆก็คือเหมือนเป็นกฎจักรวาลนะคะเหมือนพ่อพยายามสื่อสารว่ามันคือกฎจักรวาลค่ะก็ ลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าสิ่งที่โบพยายามบอกหรือสื่อสารผ่านหน้าไพ่ไปผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะมันมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนกับชีวิตของคุณค่ะชาวราศีมีนสุดท้ายแล้วขอให้ชาวราศีมีนทุกๆคนนะคะมีความสุขสมหวังกับเรื่องราวของความรักใครก็ตามที่รับชมคลิปวิดีโอนี้หากต้องการบูชาเครื่องรางหรือของมงคลสามารถกดติดตามโบได้ทุกช่องทางติดต่อมาได้ที่ทุกช่องทางถ้าเป็น Facebook Fanpage พิมพ์ 8789 พลิกชีวิตคิดบวก BYBO หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างหรือถ้าเกิดว่าอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะเป็นดวงของคุณเองนะไม่ได้เป็นภาพรวมแบบนี้ก็ทักส่วนตัวมาหาโบได้ที่ LINE ID ที่อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีค่ะ